สวัสดีครับวันนี้พูดถึงเรื่องของเราจะเริ่มต้นฝึกกับเมโทรนอมอย่างไรนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเริ่มนะครับบางคนไปเริ่มจากเพลงเลยนะผมว่าการแบ่งสัดส่วนในเพลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากถ้าเราไม่มีในส่วนของ basic นะฮะในส่วนของคนที่เริ่มต้นจริงๆอ่ะผมอยากจะให้เล่น1ตัวต่อ1ติ๊กก่อนนะครับเนี่ยคือเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อยู่กับมันให้ได้ก่อนนะ คือในขณะที่เรายังจำในเรื่องของวิธีการในส่วนของการผ่อนคลายน้ำหนักนิ้วแล้วก็การควบคุมคุณภาพเสียงการเล่น1ตัวต่อ1ติ๊กมันจะทำให้เราเล่นสิ่งนั้นได้อย่างคงที่เพราะว่าการเล่นคงที่เนี่ยมันเป็นการ เอาข้อมูล Data ที่เรากำลังทำอยู่นะสู่สมองซ้ำๆกันนะครับสมองจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อความคงที่และระดับเสียงและความรู้สึกแบบนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังจะป้อนข้อมูลเข้าไปเพราะว่ามันเกิดการทำซ้ำที่คงที่นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่คงที่เนี่ยสมองจะมองว่ามันเป็นข้อมูลคนละรูปแบบกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยแล้วเราเล่นจนสุดเมโทรนอมเนี่ยเราจะเล่นได้เร็วขนาดไหนสมมติเมโทรนอมของตัวนี้เนาะ เนี่ยโอ้โหสุดที่500เนี่ย แค่เราเล่น1ตัวต่อ1ติ๊กนะจนสุดไอเมโทรนอมโปรเมโทรนอมตัวนี้เนี่ยผมว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยเล่นได้เร็วในระดับหนึ่งแล้วนะครับโดยที่ ความคงที่เนี่ยสำคัญนะฮะในช่วงแรก ยังไม่ต้องแบ่งสัดส่วนอะไรทั้งสิ้นก็ได้นะครับเนี่ยเราก็นั่งเล่นแบบ ถ้าเรา เล่นได้เสียงดีแล้วก็ผ่อนคลายแล้วเนี่ยเราก็ค่อย up ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะหาสเกลมาสักชุดหนึ่ง เนี่ย sweep ก็ได้ มันก็อยู่ที่ว่ารูปแบบที่เราจับเอามาฝึกเนี่ยมันอะไรแค่ไหนนะครับเล่นได้ทุกเทคนิคนะฮะ sweep legato tapping โดยใช้1ต่อ1นะพอเราเริ่ม เล่นได้คล่องในอัตราส่วน1ต่อ1แล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มแบ่งเป็น1ต่อ2ก่อนนะครับก็คือ1ตัว1ติ๊กดี2ตัวนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะดีดไอ้2พยางค์เนี่ยจนมันเร็วแค่ไหนนะ อย่าลืมว่าการที่เราเล่นกับเมโทรนอมให้ได้นะครับเงื่อนไขของการเล่นคือเสียงที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ความรู้สึกที่มันผ่อนคลายนะครับแล้วก็ความถูกต้องทั้ง noise ทั้งอะไรพวกนี้เนี่ยความสะอาดของการเล่นคุณภาพของโน้ตอะไรเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันจะต้องอยู่ในระดับที่ มันอยู่ที่ว่าระดับที่เราตั้งมาตรฐานไว้นะสูงแค่ไหนหมายว่าถ้าเราตั้งสูงในระดับที่จะไปทำงานห้องอัดในอนาคตหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะต้อง สะอาดและมีคุณภาพแบบสุดๆเลยนะเพราะฉะนั้น คุณจะมาตีกินแบบว่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันไม่ได้เลยต้องฟังเลยว่าเสียงที่เราเล่นเนี่ย มันอยู่ในระดับนั้นหรือยังนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ชัวร์หรือไม่แน่ใจเนี่ยเราสามารถที่จะส่งคลิปมาให้อย่างผมให้ดูก็ได้ว่าที่เล่นเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ฟังแล้วมันโอเคไหมอันนี้ได้แต่ว่าเราก็ต้องรับคำตอบให้ได้ว่าถ้ามันไม่โอเคอ่ะผมก็จะบอกตรงๆว่าเอ้ยมันยังตัวนี้มันยังไม่พัฒนามันยังไม่โอเคนะปรับหน่อยนะครับ แต่ส่วนในเรื่องของความรู้สึกอ่ะมันบอกกันยากเพราะว่าการที่คุณรู้สึกแบบผ่อนคลายเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับความผ่อนคลายของผมเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับที่เหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้ผมพยายามที่จะควบคุมร่างกายให้อยู่ในจุดนั้นให้ได้แต่ว่ามันค่อนข้างยากเพราะว่าไม่ได้ทำมาตั้งแต่แรกนะครับพอทำอย่างนี้เราก็ปรับเนี่ยไปเรื่อยๆว่าเราฝึก2เสร็จปุ๊บเราฝึก3เนี่ย ถ้ามันเล่นผิดป๊อกแป๊กเนี่ยลดความเร็วลงไปเลยไม่จำเป็นต้องเล่นเร็วนะครับ เพราะว่าเรื่องเมโทรนอมกับคุณภาพเนี่ยถ้ามันไม่ได้นะครับมันก็คือไม่ได้นะครับมันก็คือไม่ได้เราก็ฝึกอย่างเงี้ยอย่างน้อยคือ1 2 3 4เนี่ย basic เนี่ยให้ได้ก่อนนะครับเราก็กำหนดไปว่า basic พื้นฐานของการเล่นอย่างเช่น4พยางค์เนาะส่วนใหญ่เขาก็เล่นกันถึง200นั่นแหละผมว่า มันก็ไม่นิ่งเสมอไปมันแล้วแต่ว่านะดูครับ โอ้เร็วนะ เนี่ยไม่ได้ผมก็ลดความเร็วลงนะครับเนี่ย คือความที่เราไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมาจากการที่เราแบบไม่พร้อมเรื่องของนิ้วนอนดึกบ้างอะไรบ้างรู้สึกสมองไม่ปลอดโปร่งบางทีมันไม่ได้คงที่เสมอไปนะผมว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันแล้วแต่อารมณ์เราด้วยนะเพราะว่าผมจะ แบบว่าถ้ามันฝึกแล้วมันอารมณ์มันไม่ได้อะความรู้สึกมันไม่ได้ผมก็ลดความเร็วผมไม่จำเป็นต้องแบบไปเร่งตัวเองว่าต้องแบบเร็วตลอดเวลาเมื่อวานฝึก140ได้วันนี้มันอาจจะไม่ได้เพราะนอนดึกกินเหล้ามาหรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเราสบาย นะประมาณนี้ครับประมาณนี้ ส่วนการที่เราฝึกในเพลงนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องยากแล้วเพราะว่าการที่เราเรียบเรียงบางคนเขา improvise เนาะสัดส่วนมันอาจจะมีการแบบบิดปั๊บปั๊บปั๊บตามอารมณ์เป็นเรื่องของเสียงแล้วนะครับผมมองว่าพอเราเล่นพวก basic พื้นฐานได้ในระดับที่ดีแล้วเนี่ยคุม2 3 4พยางค์เราสามารถที่จะแบบเปิดเนี่ยเราเล่น2พยางค์นะ แล้วอยากเล่น3เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย4 2 1 3 4เนี่ยมันคือ basic พื้นฐานของการเปลี่ยนสัดส่วนพยางค์นะครับ พอเป็นในเพลงเนี่ย ผมจะใช้วิธีการเหมือนแบบ ตบมือก่อน เพลงอะไรก็ได้ เนี่ยเราก็ลองเปิดเมโทรนอมตามเสียงที่เราตบมือนะครับ tap ก็ได้ เนี่ย แล้วเราร้องเสียงที่เราเพลงที่เราจะเล่นน่ะออกมาตามสัดส่วนของโน้ตให้ได้นะครับเนี่ย คือเราต้องสามารถทำให้ตรงกับจังหวะให้ได้ก่อนนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราหลอมรวมตัวเองเข้ากับเมโทรนอมแล้วก็จังหวะที่อยู่ในเพลงนะเพราะว่าไม่งั้นพอสมองเราคือไม่สามารถที่จะทำหรือร้องมาได้มันตื้อนะมันตื้อๆมึนๆว่าเฮ้ยเราจะไปเล่นกับตรงกับเมโทรนอมได้อย่างไรคือถ้าเล่นเปิดเพลงแล้วเล่นตามเนี่ยมันไม่ได้จะไม่ได้คิดในเรื่องของสัดส่วนมากแต่ว่าพอเราไปเล่นกับวงอะไรที่มันไม่มีการ เล่นมีเสียงนำเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เวลาเราไปจับจังหวะในวงมันจับยากเพราะว่าเราไม่เคยที่จะฝึกแบบนั้นเพราะบางทีเราฝึกเมโทรนอมแล้วเนี่ยเราต้องฝึกกับ drum machine ด้วยคือมีแต่เสียงกลองอะไรเงี้ยเพื่อเราจะได้จับจังหวะที่มันมีหลากหลายเสียงมีเสียง hat เสียง snare เสียงกระเดื่องอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเวลาเราฝึกอะไรพวกนี้มันจะได้เวลาไปเข้ากับจังหวะ มันก็จะมีเงื่อนไขของคอร์ดกับจังหวะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนอกจากเสียงนอกจากจังหวะเมโทรนอมสัดส่วนโน้ตอะไรพวกนี้นะฮะที่ทำให้เราเหวอได้ ประมาณนี้ครับสำหรับคำถามในเรื่องของเราจะฝึกเมโทรนอมกับเพลงยังไงมันต้องดูว่า basic เราเนี่ยถูกสร้างมายังไงก่อนว่าเรา basic ที่ผมพูดถึงกัน1 2 3 4เนี่ยเล่นได้แล้วก็ สลับไปมาได้อย่างอิสระไหมนะครับมันก็จะทำให้เรามีพื้นฐานในเรื่องของการคำนวณสัดส่วนโน้ตที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะครับทีนี้พอเราไปเล่นเพลงเนี่ยเราสามารถที่จะฮัมเพลงกับตบมือพร้อมกันได้ไหม เพราะถ้าเราแบ่งได้ด้วยสัญชาตญาณจริงอ่ะมันควรจะทำได้อาจจะไม่ต้องเร็วก็ได้ ถ้ามันเร็วมากแล้วก็ พูดเป็นลักษณะแบบ wave เป็นแบบเป็นคลื่นเสียงเอาได้ไม่ต้องแบบโอ้โหขนาดตรงตัวเป๊ะๆอะไรเงี้ยแต่ทำได้มันก็ดีนะถ้าทำช้าๆคือถ้าเปิดช้าๆมันต้องทำได้ไงในระดับที่เราสามารถออกเสียงได้นั่นคือเราเข้าใจจากข้างในจริงๆนะครับไม่ได้แบบฉาบฉวยหรืออะไรพวกนี้นะก็ต้องฝึกกันไปครับผม โอเคหวังว่าคงได้รับประโยชน์นะครับใครที่สนใจเรียนกับผมฝากไว้นะครับ @QR code มาคุยกันได้คอร์สออนไลน์เพียงแค่990 บาทเท่านั้นเองครับผมสวัสดีครับ